สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ หลาย ๆ ท่านเลยนะครับที่เป็นแฟน ๆ ช่องรายการ IT มีสาระ สอบถามกันเข้ามาเยอะว่า เราใช้โทรศัพท์มือถือ เราไม่เคยรู้เลยว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือของเราเบอร์อะไร หรือเวลายามคับขันฉุกเฉิน เราต้องการรู้เบอร์โทรศัพท์มือถือ เราจะกดเช็คอย่างไร วันนี้ช่องรายการ IT มีสาระมานำเสนอวิธีการกดรหัสเช็คเบอร์มือถือทุกเครือข่ายไม่ว่าจะเป็น Ais Dtac True Move Tot My by Cat ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าภายในช่องยังมีโปรโมชั่นรับโทรศัพท์มือถือฟรี เน็ตฟรีพร้อมโทรฟรี อย่างไรแล้วเดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดโปรโมชั่นมือถือต่าง ๆ รวมถึงรหัสโค้ดกดเช็คใช้งานเบอร์มือถือต่าง ๆ ให้รับชมอีกนะครับผมไปติดตามรับชมรหัสกดเช็คเบอร์มือถือกันได้เลยครับ ในส่วนของรหัสกดเช็คเบอร์มือถือ เครือข่ายแรกก็จะเป็นของทางด้านเครือข่าย Ais นะครับ ในส่วนของรหัสกดเช็ค เบอร์มือถือของทางด้านเครือข่าย Ais กดตามนี้ได้เลยครับ กดไปที่เบอร์ดอกจัน 545 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกได้เลยครับ หลังจากนั้นรอรับข้อความแจ้งเบอร์มือถือของท่านเข้ามาได้เลยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการเช็คเบอร์ หรือกดรหัสเช็คเบอร์มือถือของทางด้านเครือข่าย Dtac ให้กดไปได้ที่เบอร์ดอกจัน 102 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยครับ กดดอกจัน 102 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกนะครับ หลังจากนั้นรอข้อความตอบกลับมาว่าเบอร์มือถือของท่านเบอร์อะไรนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นของทางด้านเครือข่าย True Move กันบ้าง เครือข่าย True Move หลาย ๆ ท่านใช้กันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ True Move เขามีเสาสัญญาณ เต็มไปหมดเลยนะครับผม ซึ่งผมก็ใช้เครือข่าย True Move S อยู่เช่นเดียวกันนะครับ ให้กดรหัสไปที่เบอร์ดอกจัน 933 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยนะครับผม หลังจากนั้นรอรับข้อความตอบกลับมาว่าเบอร์ของท่านเบอร์อะไร ต่อไปนะครับจะเป็นของทางด้านเครือข่าย TOT ซึ่งตอนนี้ TOT กับ My by Cat ได้รวมเป็น NT เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่รหัสกดเช็คเบอร์ก็ยังคงจะต้องใช้รหัสนี้อยู่นะครับ ให้กดรหัสไปที่เบอร์ ดอกจัน 153 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก หลังจากที่กดดอกจัน 153 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกแล้ว รอข้อความเด้งมาบนหน้าจอก่อนนะครับผม หลังจากนั้นให้กด 2 และกดโทรออกอีกหนึ่งครั้ง จะมีข้อความปรากฏบอกเบอร์ว่าเบอร์ของท่านเป็นเบอร์อะไรนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นของทางด้านเครือข่าย My by Cat ของ My by Cat ตอนนี้ตามที่ผมบอกไปนะครับ ได้ควบรวมกับ TOT เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในนามแบรนด์ใหม่คือ NT นะครับ แต่รหัสกดเช็ค เบอร์มือถือยังคงใช้รหัสเดิมอยู่นั่นก็คือ กดไปที่เบอร์ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกได้เลยครับผม โอเคครับ คงจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับว่าทุกเครือข่ายกดรหัสอะไรกันบ้าง ผมจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่ง <coughs> ขออภัยนะครับผม รหัสกดเช็คเบอร์มือถือ Ais กดดอกจัน 545 สี่เหลี่ยมโทรออก รหัสเช็คเบอร์มือถือทางด้านเครือข่าย Dtac กดดอกจัน 102 สี่เหลี่ยมโทรออก รหัสเช็คเบอร์มือถือ True Move กดดอกจัน 933 สี่เหลี่ยมโทรออก รหัสเช็คเบอร์มือถือ Tot3g หรือ NT กดไปที่เบอร์ดอกจัน 153 สี่เหลี่ยมโทรออก หลังจากนั้นรอข้อความตอบกลับมาก่อนนะครับ และพอมีข้อความตอบกลับมาให้กด 2 หรือ 3 อีกครั้งหนึ่งก็จะได้เบอร์มือถือนะครับผม สุดท้ายเป็น My by Cat ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น NT เป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกับ TOT นะครับ รหัสกดเช็คเบอร์มือถือ ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม และกดโทรออกนะครับ และนี่ก็เป็นรหัสกดเช็คเบอร์มือถือของทุกเครือข่ายไม่ว่าจะเป็น My TOT Ais Dtac True นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมาลงรหัสกดรีเซ็ตสัญญาณเน็ต วิธีตรวจสอบอินเทอร์เน็ต และรหัสต่างๆ ของทุกค่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ